สวัสดีครับ พบกับ EP ที่ 7 แล้วนะครับ เกี่ยวกับซีรีส์คู่มือวิธีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา 26 EP นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับตารางแสดงน้ำหนักข้อสอบนะครับ ที่เราจะนำไปทำเป็นข้อสอบภาคความรู้หรือภาคทฤษฎีนะครับ จากตัวอย่างจะเป็นแบบฟอร์ม การกำหนดค่าน้ำหนักข้อสอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มแบบพิจารณาน้ำหนักคะแนนสอบในแต่ละ competency สาขา ก็คือเราก็ระบุลงไปนะครับ ระดับอะไรที่เราจะจัดทำม.26 ตรงในช่องที่เป็นแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะนำตารางข้อมูลที่เป็นงานย่อยที่ 1 มากรอก เสร็จแล้วในช่องบรรทัดถัดไปนะครับ 1 2 3 4 เราก็จะนำความรู้อย่างเช่น ข้อวงเล็บ 1 ก็คือความรู้เรื่องที่ 1 วงเล็บ 2 คือความรู้เรื่องที่ 2 วงเล็บ 3 ความรู้เรื่องที่ 3 วงเล็บ 4 ความรู้เรื่องที่ 4 หรือ n นะครับ n ก็คือมีไปเรื่อยๆ ตามหัวข้อที่เราได้ทำการวิเคราะห์งานออกมา ความยากง่ายนะครับ D ตัวใหญ่ก็คือมีค่าระดับคะแนน 1 คะแนนจนถึง 5 คะแนน โดยที่ 1 ก็คือน้อยสุด แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ 5 คือมากที่สุด ก็คือความยากง่ายของงานก็คือ อย่างเช่นงานที่ 1 มีความยากง่ายเท่าไหร่ เราก็ให้คะแนนลงไปนะครับ ความสำคัญ I ก็คือมีเหมือนกันนะครับคะแนน1ถึง5มีงานนี้ในข้อ1เนี้ยความรู้เรื่องนี้มีความสำคัญมากน้อยเพียงใดนะครับให้คะแนนไป ความถี่ F คือความถี่ในการปฏิบัติงาน อย่างเช่น ข้อ1เนี่ยครับมีความถี่มากน้อยเพียงใด1ถึง5ก็คือทำงานบ่อยแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องรวมคะแนน ก็คือนำแต่ละช่องตรงนี้มาบวกกัน ตรงนี้คือได้ตัวเลขของจำนวนคลังข้อสอบ คลังข้อสอบในที่นี้ก็คือจำนวนข้อสอบทั้งหมด อย่างเช่น หัวข้อเรื่องที่ 1 ตัวนี้จะต้องทำคลังข้อสอบ 9 ข้อ หัวข้อที่ 2ทำคลังข้อสอบ 9 ข้อ ก็ตามตัวเลขที่คำนวณออกมาตามไฟล์ Excel นี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้คือข้อสอบจริง อย่างเช่น ชุดก ชุดขอ ชุดคอ แต่ละชุดอย่างเช่น หัวเรื่องเรื่องที่ 1 ก็คือทำข้อสอบจริงอย่างน้อย 6 ข้อ ข้อสอบที่ 2 ข้อสอบจริงอย่างน้อย 6 ข้อ ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนช่องสุดท้ายตัวนี้คือเป็นคะแนนภาคปฏิบัติ ก็คืออย่างเช่น งานย่อยที่ 1 คะแนนรวมภาคปฏิบัติ จะเต็มกี่คะแนนตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าคะแนนตรงนี้ อย่างเช่นงานย่อยที่ 1 คะแนนที่เป็นภาคความรู้หรือภาคทฤษฎีคะแนนเต็มตามนี้เลย นะครับคลังข้อสอบคือจำนวนข้อสอบทั้งหมดเอาตรงนี้มาบวกกันนะครับ ตรงนี้คือข้อสอบจริงแต่ละชุดก็คือตรงนี้มาบวกกัน ส่วนตรงนี้ก็คือคะแนนภาคปฏิบัติ หรือคะแนนแต่ละโมดูลอย่างเช่นโมดูลที่ 1 ก็คืองานย่อยที่ 1 คะแนนเต็มเท่านี้ นะครับ ก็ทำแบบนี้ครับจนครบทุกงานย่อย เรามาดูตัวอย่างจริงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างจริงของที่เราจะทำ สาขาอาชีพพนักงานจัดการงานขายระดับหนึ่ง จากตัวอย่างนี้นะครับเราจะจัดมาเข้าแบบฟอร์มตามตาราง แสดงค่าน้ำหนักข้อสอบ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาดูว่างานย่อย ที่เราทำการวิเคราะห์ Task Analysis มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น A1 งานย่อยการรับคำสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันการสื่อสารด้วยวาจาเราก็เอามากรอกลงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น A1 นะครับเราไม่ต้องใส่ A1 นะครับแต่กรอกลงไปการรับคำซื้อจากลูกค้าการสื่อสารด้วยวาจา ส่วนอันนี้คือความรู้เรื่องที่ 1 ความรู้เรื่องที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เราก็มาดูในช่องตรงนี้นะครับความรู้ที่จำเป็นตรงนี้ เราก็มาดูว่าความรู้ที่จำเป็นที่อะไรที่เหมือนกัน อย่างเช่นขั้นตอนที่1เนี่ยเขาก็จะถามเรื่องการใช้งานโปรแกรม POS Line Application Facebook พื้นฐานคอมพิวเตอร์การใช้งานสมาร์ทโฟน ข้อมูลใบเสนอราคาอันนี้คือในขั้นตอนที่ 1 ก็คือความรู้อันแรกนะครับ ตัวนี้เขาก็จะถาม ตัวนี้เราก็นำสำคัญที่ว่า มาทำเป็นข้อสอบภาคความรู้ในหัวข้อเรื่องที่ 1 เนื่องจากว่า เป็นการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าส่วนใหญ่แล้วก็จะสั่งผ่าน Line หรือ Facebook นะครับตรงนี้เราก็ นำตรงนี้นะครับ Line Application กับ Facebook มาเป็น เรื่องที่ 1 ที่เราจะต้องกำหนดความรู้ มาดูความสำคัญตัวนี้ ก็มาเวทน้ำหนักคะแนน 1-5 จากตัวอย่างนะครับให้คะแนน Line Application Facebook ให้ 5 คะแนน เนื่องจากว่ามีความสำคัญระดับ 5 เลยนะครับความถี่ในการปฏิบัติงานมากน้อยเพียงใด ระดับ 4 ให้เกณฑ์ 4 คะแนนความยากง่าย ให้ 4 คะแนน จะเห็นว่าคะแนนรวมนะครับ ตรงนี้บวกกัน ได้ 13 คะแนน ตัวนี้คือจำนวน คลังข้อสอบนะครับที่สูตร Excel คำนวณมาแล้วได้ 5 คือเรื่องที่1เนี่ยครับ Line Application Facebook จะต้องทำข้อสอบจำนวนคลังข้อสอบ 5 ข้อ แล้วก็เป็นข้อสอบจริงแต่ละชุดอย่างเช่นชุดกชุดขอชุดคอข้อสอบที่ดึงมาจากคลังข้อสอบ 5 ข้อ ดึงมา 2 ข้อในเรื่องที่ 1 นี้นะครับ มาดูเรื่องที่ 2 ขั้นตอนการบันทึกการจอง กันนี้ครับเรื่องขั้นตอนที่2นะครับหัวเรื่องที่2ก็คือขั้นตอนการบันทึกการจอง ตรงนี้ก็เอามาเป็นเรื่องที่2นะครับความสำคัญให้5คะแนนความถี่ให้5คะแนนคือทำบ่อยมากนะครับส่วนความยากง่ายก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ให้3คะแนน เรามาดูเรื่องที่3ทักษะการคำนวณการชำระเงินเงินมัดจำ ก็ตรงนี้นะครับเรื่องที่3ทักษะการคำนวณ การรับชำระเงินเงินมัดจำ ตัวนี้ก็มากำหนดความสำคัญให้4คะแนน ความถี่ให้5คะแนนความยากง่ายให้4คะแนน นี่คือคะแนนรวมนะครับอย่างเช่นเรื่องที่2คะแนน13คะแนนคลังข้อสอบ5ข้อ ข้อสอบจริง2ข้อ เรื่องที่3คะแนน13คะแนนก็คือแต่ละช่องบวกกันนะครับ คลังข้อสอบมีทั้งหมด4ข้อดึงมาเป็นแต่ละชุดกชุดขชุดค2ข้อในเรื่องที่3นี้ เรื่องที่4การจัดทำสลิปใบเสร็จการออกใบกำกับภาษี ก็คือเรื่องที่4ก็คือขั้นตอนที่4นี้นะครับดูความรู้ที่จำเป็นการจัดทำสลิปใบเสร็จการออกใบกำกับภาษีก็คือช่องความรู้เรามากำหนดตรงนี้นะครับ ความสำคัญให้5คะแนนความถี่4คะแนนความยากง่ายให้4คะแนนคะแนนรวมก็คือมาบวกกัน ได้13คะแนนคลังข้อสอบมีทั้งหมด4ข้อในเรื่องที่4นี้ แล้วก็เป็นข้อสอบจริง2ข้อ อย่างเช่นงานย่อย A1 ตรงนี้ครับ มี4เรื่องที่เรานำมา กำหนดเป็นเรื่องความรู้ที่จำเป็นนะครับในการสร้างข้อสอบ ตรงนี้คือคะแนนแต่ละเรื่อง1 2 3และ4เอามาบวกกันก็จะได้52คะแนน ในส่วนที่เป็นคลังข้อสอบเรื่องที่1มี5ข้อเรื่องที่2 5ข้อเรื่องที่3 4ข้อเรื่องที่4 4ข้อนำมารวมกันแล้วได้18ข้อที่เป็นคลังข้อสอบในงานย่อยที่1นะครับ A1 ส่วนที่เป็นข้อสอบจริงนะครับเรื่องที่1 2ข้อ2 3 4ก็คือ หัว เรื่องละ2ข้อรวมแล้วทั้งหมดที่เป็นข้อสอบจริงชุดกชุดขชุดคนะครับชุดละ8ข้อ นะครับโดยดึงมาเป็นข้อสอบตามนี้ ส่วนที่เป็นคะแนนโมดูล ถ้าเรากำหนดตัวนี้เป็นโมดูลนะครับคะแนนภาคปฏิบัติหรือภาคความสามารถในเรื่องนี้จะได้คะแนน 13.4 คะแนนในเรื่องที่1ในเรื่องที่2 13.4 เรื่องที่3 13.4 เรื่องที่4 13.4 รวมแล้วคะแนนรวมภาคปฏิบัติหรือภาคความสามารถ 53.6 นะครับ ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับที่เป็นแถบสีชมพูนี่คืองานย่อยอันนี้ A1 A2 A3 เรามาดูนะครับ อันนี้คืองานย่อย A1 ไปแล้วเรามาดู A2 การรับคำสั่งซื้อผ่านดิจิตอลแพลตฟอร์มรับส่งอาหาร food delivery ก็คือตรงนี้นะครับ ดูความรู้ที่จำเป็นที่จะใช้ในขั้นตอน A2 นี้นะครับ ก็คืองานย่อยที่ 2 ก็คือมีการใช้โปรแกรมดิจิตอลแพลตฟอร์มส่งอาหาร แล้วก็การใช้โปรแกรม POS การใช้โปรแกรมดิจิตอลรับส่งอาหาร แล้วก็การใช้โปรแกรม POS จะเห็นว่าการใช้โปรแกรม POS ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือในงานย่อยที่ A2 ตรงนี้ กับ A1 ก็มีความรู้ที่จำเป็นต้องใช้โปรแกรม POS เหมือนกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องมากรอกใน A1 นะครับ ก็คือในส่วนนี้ไม่ต้องมีการใช้โปรแกรม POS ก็ได้ เพราะว่ายังไงแล้วโปรแกรม POS เราก็มาวัดผล ในส่วนของงานย่อยที่ 2 ก็ได้นะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้ ก็มาให้ค่าน้ำหนักคะแนน นะครับ อย่างเช่นการใช้โปรแกรมดิจิตอลแพลตฟอร์มรับส่งอาหาร ความสำคัญให้ 5 คะแนน ความถี่ 4 คะแนน ความยากง่ายให้ 3 คะแนน ก็ได้คะแนน 12 คะแนนนะครับ ก็คือ ตรงนี้ ส่วนคลังข้อสอบมีทั้งหมด 4 ข้อ ข้อสอบจริงชุดกชุดขชุดคอมี 2 ข้อ การใช้โปรแกรม POS ความสำคัญให้ 5 คะแนน ความถี่ 4 คะแนน ความยากง่าย 3 คะแนน รวมเป็น 12 คะแนน คลังข้อสอบที่เป็นงานย่อยที่ 2 นะครับ เรื่องที่ 2 4 คะแนน ข้อสอบจริง 1 คะแนน รวมแล้วคะแนนรวมของงานย่อยที่ 2 ทั้ง 2 เรื่องความรู้ นะครับ 24 คะแนน ข้อสอบที่เป็นคลังข้อสอบทั้งหมด 8 ข้อ ตรงนี้บวกกันนะครับ ส่วนที่เป็นข้อสอบจริงชุดกชุดขชุดคอก็คือ 3 ข้อ คะแนนภาคปฏิบัตินะครับ เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 เอามาบวกกันก็คือคะแนนภาคปฏิบัติตามนี้ เรามาดูอันนี้ก็คือ A2 นะครับเนี่ยมีแค่ 2 ความรู้นะครับ ก็คือโปรแกรมดิจิตอลแล้วก็ POS มาดู A3 A3 ก็คือ การเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานออเดอร์ ตรงนี้นะครับ A3 ก็คือความรู้ที่จำเป็นจะต้องมาสร้างในการข้อสอบระเบียบการเปลี่ยนแปลงยกเลิกการซื้อขาย อันนี้นะครับในช่องความรู้ที่จำเป็นระเบียบการเปลี่ยนแปลงยกเลิกการซื้อขาย ส่วนโปรแกรม POS มีการใช้แล้วใน งานย่อยที่ผ่านมาก็ไม่จำเป็นต้องถามซ้ำก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับก็มากำหนดแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็ จะมีการใช้โปรแกรม แอปพลิเคชัน Line นะครับ แล้วก็ Facebook ก็มากำหนดคะแนนเหมือนเดิมนะครับ ตามนี้เลย อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับที่เป็น งานย่อย A1 A2 และ A3 ส่วน งาน B ก็ตามตารางวิเคราะห์ที่เราวิเคราะห์มาเลยนะครับ วิเคราะห์งานย่อย Task Analysis ก็ทำแบบนี้ครับให้ครบนะครับ อันนี้งานย่อย B B1 B2 B3 ตามนี้เลยนะครับ B1 B2 อ๋อมีแค่ 2B นะครับงานย่อย B จนถึงแจ้งงานติดตามแก้ไขข้อมูลสินค้า มี 2B นะครับส่วนงาน ย่อย C ก็มี C1 สรุปหนี้นะครับ C1 C2 C3 เราก็ทำตารางน้ำหนักแบบนี้ทุกงานย่อยเลยนะครับเสร็จแล้วในช่องรวมตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการรวมทุกงานย่อยนะครับคะแนน เต็ม291คะแนนในส่วนของคะแนน รวมของทุกงานย่อยตั้งแต่ A1 จนถึงตั้งแต่งานย่อย A1 จนถึง D ตามตารางเลยนะครับ D2 นะครับ อันนี้คือจำนวนคลังข้อสอบที่จะทำทั้งหมด100ข้อ โดยรวมทุกงานย่อยแล้วนะครับนี่คือข้อสอบจริงชุดกชุดขชุดค ชุดละ40ข้อคะแนนภาคปฏิบัติหรือภาคความสามารถ300คะแนน ตรงนี้ก็จะเป็น สรุปนะครับ100ข้อที่เป็นคลังข้อสอบข้อสอบจริงชุดกชุดขชุดค40ข้อ คะแนนภาค ความสามารถหรือภาคทักษะนะครับ300คะแนนอันนี้ก็คือตารางแสดงค่าน้ำหนักเรามาดูไฟล์ Excel นะครับ ที่ทำการบันทึกก็คือเมื่อกี้เป็นไฟล์ PDF นะครับก็ถูกบันทึกมา ก็เหมือนเดิมตามที่แอดแจ้งไว้นะครับตรงนี้เขาก็จะมีสูตร ให้เรียบร้อยนะครับเพียงแต่ว่าเราก็กรอกความสำคัญความถี่แล้วก็ความยากง่ายก็คือเวทให้ค่าน้ำหนักคะแนน นะครับก็จะได้ผลรวมของคะแนนตามสูตร จนถึงสุดท้ายนะครับอันนี้คือคะแนนรวมของงานย่อยทั้งหมดอันนี้จำนวนข้อของคลังข้อสอบ จำนวนข้อของชุดกชุดขชุดค อันนี้คะแนนรวมของภาคทักษะหรือภาคปฏิบัตินะครับ โดยคะแนนตัวนี้เราจะต้องนำมาจากตารางค่านี้ทั้งหมดเราจะไม่ได้กำหนดเองนะครับ ในการที่จะมากำหนดในค่าตารางทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูซีรีส์ต่อไปนะครับ